ต้องจับแค่พี่บอยพอไอ้เข้าไป
เจ้าผู้แก้มต่างลางอยากส่วนนั่งมาเป็นครูบังเด้
โอ๊ ย จะเห็นแห้งเลยนายทัน
ใจ สู้เขาทำไมสู้เขา
มายิ่งเขากับสิย่านก็เนาะ
สู้จัก3-4 รอบ มันสียาม อยากเทือสองพุ่นตัว
สมซื้อว่าเป็นหมอลำโดนอีหลีเนาะอ่ะเนาะ
บางใดละนวลน้อง
ไอ้เอ้ย เอาเนี่ย
เอามันก็บอกเขาเนี่ย
โอ๊ย
บอกมาบอก
มันต้องจีบกัน
เอาสิพวกเขา
เอา
น้องสายหลาเอ้ย
ให้บิ๊กกี้เป็นคนบอก
มาบอก
แต้ว นกเอ้ยเทว่าบอก
โอเคครับไอ้
หลวงเทพ
ไอ้เอ้ย
เอาไหมถอนสายบัวไหมหนึ่งสองสามสำบายดีถอนสายบัวหนึ่งสองสาม
เอาติ
สำบายดี
สำบายดีสาวไพลิน
จ้าเฮากะตีหี
อ่อนอุลาฟ้าสว่าง อ้ายผู้โสดอ้อยต้อยสาวซ้ำหน่อยกระบอมี จับแก้มเขา
โอ้
โอ้
ย
ย กะจะเอาสุขความมาเดี๋ยวโอ้
อันนี้ใครบอกเจ้านี่โดดดิแหม
ปึกหลาย
เจ้าผู้แก้มต่างลาง อยากส่วนนางไปนอนบอนเบิงเด เจ้าผู้แก้มตูหลู อ้ายกระแก้มปลายลาย สมกันนายแต่นอนนาง
สมยีหลี
ตอบขึ้นตอบขึ้นใจย่อม
ตอบขึ้นตอบขึ้น
ว่า
ไอ้เอ้ย
อ้ายเอ้ย
เจ้าผู้ตุต่ำลำ
จ๋า
เจ้าผู้ตูดตำลำ
อยากเอาหามเมื่อต้มปน
บ่ว่าได้บ่
เอา อยากเอาหามเมื่อต้มปน
ว่าให้แน่ว่าให้แน่ว่าให้แน่
บ้านอื่นอันอื่น
ฮะ
บ้าน
ไอ้เอ้ย
ไอ้เอ้ย
อย่ามาตีแถลงเบ้า
อย่ามาตีแถลงเบ้า
เอาหำมาต้มปน
ปีเอา
ปิกกี้หัวหน้าเสียงแจ๋วสิบ่บอกเข้ามาหำเข้ามาหีเข้ามาบ่ได้
เอาไหมเนาะ
บ่ได้
เอาไหมเนาะ
เออ
ไอ้เอ้ย
ไอ้เอ้ย
เจ้าพุตุตำลำ
เจ้าผู้ตูตำลำ
จบปนอล่ำเลียงนี่
อยากเอาลำหุม อยากเอาลำหุม
อยากเอาลำ
ภาษาลู่ภาษาลู่เขาต้องแปลไหม อยากเอาลำหุม
อยากเอาลำหุม
มาต้มปน
มาต้มปน
ต้มสองน้ำสามน้ำ
ต้มสองน้ำสามน้ำ
คือสิยำเปียดี
คือสิยำเปียดี
หลานางเอ้ย เจ้าผู้แก้มปีลี อ้ายอยากใบ
โอ้ย
ลีหู
ยาวา
ไปขึ้นสูงกว่านั้นได้ไปนะ
บอกกูเนาะ
บอกแค่ไหนมันเป็นหน้าที่เขาเปล่าเอาจังซี่
ไพลิน
มุกคอยสิเปิดทางให้เจ้า นี่น้องลา
ไปแม่เทวา
เทวัน
เทวาเจ้าชื่อเทวา
กูซื้อเทวา
อ๋อเหรอ
มา
แม่
ยศ
เอ้า
อันนี้มหาอาย
ไอ้จังใจบ่เบิ่งหัวเจะของ
อ้าวอยู่ในเรื่องในเล่ากูเป็นไอ้มันกูเป็นพระเอกกูเล่นกับลูกกูก็แล้วกันละเอียด
โอ้ย
ไปล่าเอ้ย ไปจัดยาว ไปจัดการอิสุสีสมพูมังดูมันคือปากแปลงแถลงเบาเก่าหนให้หมอยลีเถอะ
เออ
ก้อยเกาหอยให้หมอยดี เข้าไปหาเขาได้ล่ะเอ้ย
ไปละมาเอาแม่ไปนอนเว้นได้ล่ะเร็ว